สวรรคโลกคนสู้ชีวิต ญาติโยมทั้งหลาย แล้วเมื่อกี้เสียงมัน คล้ายๆจะเบาไป ไม่แน่ใจว่าส่งไปแล้วมีปัญหาหรือเปล่า นี่ก็ มาเปิดขยับให้ดังขึ้น นะ คือรายการนี้ก็ออกทาง FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ สมัยเว็บวิดีโอจังหวัดสุโขทัย แล้วก็ต่างจังหวัดก็ฟังต่อจากรายการ ของคุณโยมพิวิทย์สวรรคโลกคนสู้ชีวิต หรือฟังทาง YouTube ก็ ธรรมะ ส่องใจ นะ หรือว่า ธรรมะสว่างอารมณ์กับ หลวงน้าเสน่ห์ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หวังว่านี่คงจะ ได้ยินชัดแล้วนะโยมเนาะตอนแรกๆนะฟังไม่ค่อยชัด ญาติโยมทั้งหลาย บางครั้งเนี่ย คนเราเนี่ย พอได้ยินคำพูดบางคำพูดเนี่ย มันทำให้เรา ได้รับแสงสว่าง ในทางปัญญาได้เลยทีเดียว บางทีใครพูดอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ บางทีมันก็แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้เอามาคิดนะ เรื่องมันไม่โดนใจเรา คือ คำบางคำแค่ไม่กี่คำเองนะ โดนใจเราก็ทำให้เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกัน อย่างเช่นคำคมข้อคิดจากคนที่ดังๆระดับโลกเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกแรงหนึ่ง ที่เป็นแรงบันดาลใจ จากประโยคข้อความสั้นๆ ที่ได้ถูกถ่ายทอดออกมา เป็นตัวอักษร ล้วนแต่เป็นถ้อยคำ อันทรงคุณค่า ได้ถูกกลั่นกรองมาจากประสบการณ์จริงๆวลีเด็ดๆจากบุคคลผู้มีชื่อเสียงจากทั่วโลกเนี่ย ที่ได้กล่าวถึง ความสำคัญของการศึกษา การ เรียนรู้ พร้อมทั้ง แง่คิด ในการใช้ชีวิต ก็อาจจะกลายมาเป็น ส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับ คนรุ่นหลังๆได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ลองฟังข้อคิด นะถ้าเอ่ยชื่อคนคนนี้เนี่ย ถ้า เด็กรุ่นหลังเนี่ย ที่จะไม่รู้จัก ไม่มีเลยก็คือ สตีฟ จ็อบส์นะ คือผู้นำ ธุรกิจ และก็เป็นนักปราชญ์แห่งชาวอเมริกัน บอกว่าจงกระหาย และทำตัวให้โง่ตลอดเวลา นะโยม แต่คนทำตัวให้โง่กลับกลายเป็นคนที่ ฉลาดปราดเปรื่อง นะ แต่คนที่ทำตัวเป็นคนฉลาด ตลอด ไม่คอยฟัง ใครเลยอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นลักษณะของ คนที่ อ่อนปัญญานะไม่ใช่ปัญญาอ่อน แล้วก็ของ มารารานะ อยู่สันไซ สาวน้อยมหัศจรรย์จากชาว ปากีสถาน ที่ได้กล่าว เขาไว้ว่า คือตอนนั้นที่กล่าวนั้นไม่กล่าวธรรมดานะ กล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าที่ประชุมใหญ่ ของ สหประชาชาติ เขาบอกว่า ฉันไม่รังเกียจ ที่จะนั่งที่พื้นของโรงเรียน สิ่งที่ต้องการสำหรับฉัน คือการได้เรียนหนังสือ และฉันไม่เกรงกลัว ที่จะแสดงออกเช่นนี้ เห็นไหม สถานที่ ไม่ใช่สำคัญ นะ บางทีเรียนในห้องแอร์ยังไม่เข้าใจเท่าเรียนใต้ต้นไม้ก็มี เนี่ยแต่ขอให้ได้เรียนเท่านั้นเองใช่ไหม นั่นคือ เป้าหมายของเขา แล้วก็ ใครนะ อดีตประธานาธิบดี ของ แอฟริกาใต้เนี่ย เนลสัน แมนเดลา นะ ก็บอกเขาไว้ว่าการ ศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่จะนำ ที่เราจะนำมาใช้ ในการเปลี่ยนแปลงโลก นะ นี่ก็ เป็นคำพูดของ ประธานาธิบดีอดีตนะอดีตประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ แล้วคำพูดของท่าน มหาตมะคานธี ผู้นำและนักการเมืองที่มีชื่อเสียงชาวอินเดีย และ ศาสนาฮินดู มหาตมะคานธีบอกว่า จะใช้ชีวิตราวกับว่าคุณจะตายพรุ่งนี้ เรียนรู้ ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ ตลอดไป คือให้ใช้ชีวิตเนี่ย ราวกับว่า พรุ่งนี้เราจะตายแล้ว อยากจะทำอะไรรีบทำเสีย อยากจะกินอะไรรีบกินเสีย นะ อยากจะบอกรักใครรีบบอกรักเสีย อยากจะขอโทษใครก็รีบขอโทษเสีย นะเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะตายแล้ว ก็คือ จะต้องรีบทำในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็ที่บอกว่าเรียนรู้ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป เพราะการเรียนเนี่ยไม่มีคำว่าจบสิ้น นะถ้าเรา เรียนเรามีความรู้ดีอะไรดี ปัญหาทั้งหลายทั้งปวง นะก็จะไม่เกิดขึ้น นะ จะไม่เกิดขึ้น เพราะเราจะใฝ่รู้อยู่ตลอด เรารู้จริงรู้แจ้งเลยนะโยมนะ แล้วของ บิลเกต นะ นักธุรกิจชื่อดังของชาวอเมริกันนะ หนึ่งในผู้ ก่อตั้งบริษัท Microsoft บอกว่าความสำเร็จ คือครูที่แย่มาก เพราะมาหลอกลวงคนฉลาด ให้คิดว่าพวกเขาเนี่ย ไม่มีวัน ล้มเหลว นะ โยมก็ลอง เอาไปคิดดูว่าเขาหมายถึงอะไรนะ แล้วก็ บริษัท นะ วินเฮอร์ ชนิเชอร์ นะ นักธุรกิจ ก็เรียกไม่ใช่นักธุรกิจ นักปรัชญาชาวเยอรมัน บอกว่า ผู้ใดอยากจะบินได้ ต้องเริ่มเรียนรู้ที่จะยืน เดินวิ่ง ปีน และเต้นรำก่อน เพราะไม่มีใครสามารถ บินได้ทันที เห็นไหมโยม จะบินได้ก็ต้องยืนได้ซะก่อน นอนอยู่ยังไงก็บินไม่ได้ ยืนให้ได้เดินได้วิ่งได้ปีนป่ายได้เต้นรำได้ ถึงจะหัด นะ ถึงจะหัดไปบินทีหลัง แล้วก็ ใครอะ จอห์นดูอีนักปรัชญา แล้วก็นักจิตวิทยา และนักปฏิรูปการศึกษาชาวอเมริกัน บอกว่าการศึกษา ไม่ใช่การเตรียมตัวของชีวิต มันคือชีวิต ในตัวของมันเอง นะ โยมเข้าใจหรือเปล่า การศึกษา ไม่ใช่การเตรียมตัวของชีวิต มันคือชีวิต นะในการ มันคือชีวิตในตัวของมันเอง นะ หลวงน้าเคยเขียนไว้ที่วัดสวรรคาราม นะเป็นคติธรรมว่าการศึกษาเหมือนการหาทรัพย์ ตอนนี้ลำบาก ภายหลังสบาย ถ้าไม่ศึกษา จะสบายได้อย่างไร นะ ต้องศึกษา แล้วอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 20 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์บอกว่า จินตนาของ จินตนาการเนี่ย สำคัญกว่า ความรู้ เพราะความรู้นั้น มีจำกัด แต่จินตนาการ มีอยู่ทุกๆพื้นที่ บนโลก นะ นั่นก็ หวังว่า โยมคงเข้าใจนะ แล้วก็ยังบอกต่อไปว่า ถ้าคุณไม่สามารถ อธิบายสิ่งใด ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย นั่นหมายความว่า คุณเองยังไม่เข้าใจ มันดีพอ โยม เห็นไหม คือถ้าเราไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆนั่นหมายความว่า เรายัง ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดดีพอ เมื่อยังไม่เข้าใจดีพอ มันก็ทำให้พอเข้าใจ แต่มันไม่เข้าใจแจ่มแจ้งหรอก แต่มันหมายความว่า เราเนี่ย ยังต้อง ไปทำการศึกษาเสียใหม่ นะ เพื่อให้ เกิดทักษะเกิดความรู้มากกว่านี้ และอัลเบิร์ตก็ยังบอกว่า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยนะ ต้องบอกไอน์สไตน์นะ อันนี้เรียนรู้จากวันวาน ใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ มีความหวังกับวันพรุ่งนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุด ตั้งคำถาม เห็นไหม อย่าไปหยุดตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เพราะ คำถาม ของตัวเอง ทำไมทำไมทำไมเห็นไหม แอปเปิลร่วงลงมา เอ๊ะเนี่ยทำไมแอปเปิลมันหลุดจากขั้วแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ลอยในอากาศทำไมต้องตกถึงพื้น คิดแรงกดแรงโน้มถ่วงของโลกแรงดึงดูดของโลกได้ เห็นไหม เสร็จแล้วก็เลยทำให้ เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่ มีการ ศึกษา มีการเข้าใจอะไรอย่างลึกซึ้งอย่างตลอดเวลา แล้วก็อริสโตเติล นักปราชญ์กรีกโบราณบอกว่า รากฐานของการศึกษา อาจจะขม แต่ผลของมันนั้นหวาน นะเวลาเรียนโอ้โหยากแท้ยากถักกว่าจะจบได้ แต่พอจบมา มีหน้าที่การงานทำอะไรที่ดี มันก็เหมือน มันเริ่มมีความหวานออกมาแล้ว ตอนแรกมันจะขม แล้วก็ อริสโตเติลยังบอกว่าให้ความรู้แก่สมอง โดยที่หัวใจปราศจากการเรียนรู้ มีค่าเท่ากับการไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เห็นไหม ถ้าให้ความรู้แก่สมองโดยที่หัวใจปราศจากการเรียนรู้ โยมเข้าใจไหม มันไม่ได้รู้จักจิต มันรู้จักสมอง มันพูดจากสมอง มันไม่ได้พูดจากจิต โยมสังเกตไหมล่ะ เวลาประชุมแต่ละที ท่านประธานที่เคารพ แล้วก็ผม นายนั่นนางนี่ นามสกุลนั่นนามสกุลนี่อยู่ พรรคนั้นพรรคนี้ รายงานตัว บอกว่าท่านประธานที่เคารพ แต่ไม่เคยเคารพท่านประธานเลย ขณะประธานสั่งให้หยุดแล้วก็ยังไม่หยุด นะประธานปิดไมค์แล้วก็ยังไม่ยอม นะพูดเสียงสดเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการแสดงความเคารพเนี่ย มันจะต้องแสดงออกมาจากจิตจากใจ ไม่ใช่ออกมาแค่สมอง นะ ไม่งั้น ไม่ดี นะ เอา แล้วก็ บีบีคิง นักแต่งเพลง นักกีตาร์ชาวอเมริกัน บอกว่าสิ่งที่วิเศษที่สุดสำหรับการเรียนรู้ คือไม่มีใคร สามารถ เอามันไปจากคุณได้ นะสิ่งที่วิเศษที่สุดเนี่ย ก็คือการเรียนรู้ มีไหมโยม ขโมยมาจี้มาปล้น เอาความรู้มาที่ไม่มี มีแต่เอาทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเข้าไปได้ แต่ว่า วิชาความรู้เนี่ย โจรปล้นได้ไหมโยม โจรปล้นไม่ได้ ไม่เหมือนทรัพย์ ทรัพย์นี่โจรปล้นได้นะโยมนะ ไม่มีใครปล้นความรู้เพราะฉะนั้น ต้องให้มีความรู้มากๆพยายามศึกษาหาความรู้ ถึงแม้ว่าจะเรียนจบมาแล้วก็ตามเกษียณมาแล้วก็ตาม ความรู้เนี่ยไม่มีคำว่า หมดสิ้นจบสิ้นนะ เรื่องความรู้นะ แต่มันจะต้องศึกษาอยู่ตลอด โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการวิวัฒนาการ แต่บางทีก็มีวินาศนาการเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ เป็นข้อคิดกับญาติโยม แล้วก็ ทอม โบเดตเนี่ยนักเขียนจัดรายการวิทยุชาวอเมริกันก็บอกว่า ชีวิตวัยเรียนเนี่ยและชีวิต วัยเรียนและชีวิตจริงเนี่ยแตกต่างกันตรงที่ ชีวิตวัยเรียนเราได้รับการสอนบท เรียนก่อนทำแบบทดสอบ แต่ชีวิตจริงนั้น เราจะ ได้ทำแบบทดสอบ ที่ก่อนจะสอบบทเรียน ให้กับเรา โยมเข้าใจไหม ชีวิตตอนเป็นนักเรียนต้องเรียนแล้วสอบ แต่ชีวิตพอออกมาใช้ของจริงอ่ะ มันต้องสอบแล้ว ถึงเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำ ว่ามันถูกหรือมันผิดนะ อับราฮัม ลินคอล์น นี่ประธานาธิบดีคนที่16 ของ สหรัฐอเมริกา บอกว่าฉัน ขอโทษสิ่งที่ฉันต้องการจะรู้ อยู่ในหนังสือ เพื่อนที่ดีที่สุดของฉันคือคนที่จะเอาหนังสือ ที่ฉัน ไม่เคยอ่านนำมาให้เห็นไหม นี่แสดงว่าเป็นคน ขยันในการศึกษาหาความรู้ เพิ่มเติมในความรู้อยู่เสมอ แล้วก็ดร.มาร์ติน นักคิด ปฏิรูปคนสำคัญของโลก บอกว่าถ้าคุณ บิน ไม่ได้ก็วิ่ง วิ่งไม่ได้ก็เดิน เดินไม่ได้ก็คลาน ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เคลื่อนไปข้างหน้า เห็นไหมโยม เหมือนกับ ที่น่าเคยพูดว่าคนที่ย่ำ อยู่กับที่ไม่มีทางก้าวหน้า คนที่เดิน นะช้า ก็ถึง คนวิ่ง ถึงเร็วแต่เหนื่อยหน่อย อ้าวโยมจะเอาอะไรล่ะ คิดตัวเองนะโยมนะ อ้าวเดี๋ยวขอ อนุโมทนา ในที่ญาติโยมร่วมทำบุญ ในงานทำบุญ ให้กับ เฮจื้อนะ และโยมทำเป็น พระป่าเนาะ และโยมก็ยัง ถวายค่าน้ำค่าไฟ มาอีก 3,000 บาทนะ ถ้าลุงน่าจำไม่ผิด อันนี้ ก็มีตั้งแต่ครอบครัวที่กรุงเทพนี่500 บาท ครอบครัว เอกอารีจิตแล้วก็เลิศ จิตไพศาลอีก500 บาท ครอบครัวลิมมังกี500 บาท ครอบครัวจากลำปาง500 บาท ครอบครัวพี่น้องตระกูลโตะ500 บาท ครอบครัวนายแพทย์วิสิทธิ์ เลิศสุวรรณ500 บาท ครอบครัวแม่สอดนี่500 บาท ครอบครัวปะเยา500 บาท ครอบครัวลมศักดิ์500 บาท อันนี้ก็ แจ้ง ให้ญาติโยมได้ทราบกันเนาะ ว่า มีใครทำบุญ มามากน้อยเท่าไหร่ นะ ว่าเรื่องการเงินนี่ต้องโปร่งใสนะ โปร่งใส แล้วก็ มีอะไรอีกไหม อันนี้ อ๋อมีครอบครัวตลาดปูน อันนี้ไม่ได้เขียนจำนวนมานะก็ อนุโมทนา กับญาติโยมทุกคนทุกท่านมาณโอกาสนี้ เพราะว่าสิ่งที่จะต้องทำ ปรับปรุงซ่อมแซม ภายในวัดสว่างอารมณ์นั้นยังอีกตั้งมากมายโยม นะแต่เสียดายที่ เราประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าว นะ ไม่ค่อยได้ นะก็คงจะขอเวลาบ้างนะโยมเนาะ ถ้าไม่ประชาสัมพันธ์เลยเนี่ยโยมก็คงไม่รู้ ว่าวัดเนี่ยกำลังทำอะไร นะ เพราะฉะนั้นก็ ทำไงได้อะ ก็มีปัจจัยก็ทำถ้าไม่มีก็หยุดไปก่อน มีเท่าไรก็เท่านั้นนะโยมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็ระวังกันหน่อยนะโยมเนาะ ตอนนี้เนี่ย อะไรอะ โควิดมันมาอีกแล้วลอกหนึ่งแล้ว นะพอเปิด อะไรเปิด แมสขึ้นอะไรขึ้น มันก็เลยทำให้มีนะ แต่จริงๆแมสเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้าน เราไม่มีใครเป็นอะไรนี่ก็ ไม่น่ามีปัญหาเนาะ ก็เปิดได้แต่ไปที่อื่นไปในที่ชุมชน คนหนาแน่นนี่มันก็ต้องคอยระมัดระวังหน่อย อะไรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ หมดเวลาอีกแล้ว นะก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะที่ร่วมบุญร่วมกุศลมานะช่วยบอกกันต่อๆไปด้วยนะโยมนะ ว่า วัดสว่างอารมณ์นั้น ยังต้องปรับปรุงซ่อมแซม กุฏิ จริงๆแล้วอีกหลายหลังเหมือนกัน ที่เป็นกุฏิร้างไม่มีใครอยู่ เพราะว่ามันสภาพไม่พร้อมที่จะให้พระอยู่ เมื่อก่อนเหมือนกุฏิ20 ห้องไม่มีใครอยู่เลยปลวกก็ขึ้นปาเก้ก็พังอะไร พอซ่อมใหม่ดีขึ้นตอนนี้พระไปอยู่เต็มเลยเห็นไหมโยม เป็นอย่างนั้น อันละท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อวยพรให้ญาติโยมทุกคน ทุกท่านที่ได้ฟังอยู่ในขณะนี้ จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วกันทุกคน ทุกท่านเทอญขอ เจริญพร